ข้อนี้จะเป็นข้อที่เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะคะ คือเขาจะพูดถึงความดันของแก๊ส เปลี่ยนแปลงไปในทางกลับกันกับปริมาตรของแก๊ส หมายความว่ายังไงในประโยคนี้ หมายความว่าถ้าความดันมากปริมาตรแก๊สก็จะน้อย ถ้าความดันน้อยปริมาตรแก๊สก็จะมาก ซึ่งครูก็ไป search ดูตัวนี้มัน ถ้านักเรียนอยากดูรายละเอียดนักเรียนก็ stop วิดีโอไว้แล้วก็อ่านดูนะ คือประมาณว่าถ้ายิ่งสูงเนี่ยความดันมันก็จะยิ่งลดลงตรงนี้ ส่วนปริมาตรมันไม่ได้เขียนบอกชัดๆนะโอเค กลับมาที่โจทย์ของเรา โจทย์ของเราบอกว่าถ้าแก๊สชนิดนี้เนี่ยมีปริมาตร สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสามลูกบาศก์เมตร ที่ความดัน สอง บรรยากาศ อันนี้เป็นประโยคเดียวกัน ให้หาความดันแก๊สเมื่อปริมาตร หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง ดังนั้นข้อนี้ครูจะไม่ทดอะไรมากนะคะ เพราะว่าไม่รู้ว่าไอ้ตัวเต็มอาจจะเรียกว่าอะไรดี ทีนี้ทำเลยก็แล้วกัน มันจะมีแค่คำอยู่สองคำคือความดันกับปริมาตร ดังนั้นแบ่งสองฝั่งความดัน แล้วก็ปริมาตร ทีนี้เหมือนเดิมมันเป็นผกผันเพราะว่าเขาบอกว่าในทางกลับกันเหมือนที่ครูอธิบายในตอนแรกเลยว่าอันนึงมากอันนึงก็จะน้อยคำว่าในทางกลับกันเนาะทีนี้เขาถามหาความดันของแก๊สครูก็ต้องใส่ x ในฝั่งความดัน แล้วก็ด้านล่างก็ต้องเป็นความดันอีกตัวหนึ่งความดันอีกตัวหนึ่งเป็นสองบรรยากาศก็เติมเลขสองและสำหรับปริมาตรก็จะเติมในลักษณะผกผันกันคือไอ้สองบรรยากาศนี่มันมาคู่กับ สองจุดศูนย์ ครูก็ต้องเติมสองจุดเอ้ยเอ่อใช่ สองจุดศูนย์ คูณ สิบ ยกกำลังลบสาม ส่วนด้านล่างเป็นตัวที่คู่กับ x ดังนั้นก็เติมอันนี้ หนึ่งจุดห้า คูณ สิบ ยกกำลังลบสอง แล้วก็แก้สมการ ข้อนี้นักเรียนต้องระวังตรงที่เครื่องหมายติดลบนี่แหละเวลาแก้ เดี๋ยวเรามาแก้กันเลย ก็จะเป็น สองจุดศูนย์ กับ หนึ่งจุดห้า ครูเขียนเขียนแค่สองหารด้วย หนึ่งจุดห้า ก่อนก็ได้ หรือเอาจุดศูนย์เหมือนกันทั้งหมดก็ได้ แล้วก็ทีนี้มันคูณกับครูรวมเลขสิบเลยนะคะ ตัวนี้ สิบกำลังลบสามหารด้วย สิบ ยกกำลังลบสอง เลขยกกำลัง ถ้ามันหารกันฐานเดียวกันให้นักเรียนเอาเลขชี้กำลังมาลบกัน ก็จะได้เป็นลบสามลบด้วยลบสองโอเค ทีนี้เลขสองที่บอกว่าจะย้ายมาแต่ยังไม่ย้ายนักเรียนเขียนต่อท้ายได้เลย ก็คูณด้วยสอง ทีนี้ผลลัพธ์คำนวณต่อ สองจุดศูนย์ หารด้วย หนึ่งจุดห้า ทศนิยมหนึ่งตำแหน่ง ตัดตำแหน่งมันออกซะ แล้วก็ตัดทอนด้วยเลขห้า ห้า สามเป็นสิบห้า ห้า สี่เป็นยี่สิบ แสดงว่าครูได้เป็นเศษสี่ส่วนสามไม่รอก่อน ทีนี้ตัวนี้ได้อะไร คูณสิบยกกำลัง ลบสามลบลบเป็นบวก อันนี้ก็จะกลายเป็นเครื่องหมายบวก ลบสิบไปลบสามบวกด้วยสองได้ลบหนึ่ง แล้วก็สุดท้ายมาคูณด้วยเลขสอง ทีนี้ทำอะไรต่อไปก็คูณให้มันเสร็จ สองคูณสี่เป็นแปด เศษแปดส่วนสามคูณกับสิบยกกำลังลบหนึ่ง ซึ่งแบบนี้ยังนับว่าไม่สวยนะคะ ดังนั้นเราต้องจัดต่ออีกนิดนึง ดูยังไงว่ามันไม่สวย คือมันตัวนี้มันเป็นเศษส่วน แต่ตัวนี้มันยังยกกำลังลบหนึ่งอยู่ ข้อนี้ไม่ได้บังคับให้ตอบในรูปสัญกรณ์หรืออะไรนะ แล้วแต่เราเลย ก็จัดต่อแปดส่วนสามคูณกับ สิบยกกำลังลบหนึ่งมันคือเศษหนึ่งส่วนด้วยสิบ ดังนั้นตัดทอนต่อ แปดกับเลขสิบ สอง สี่เป็นแปด สอง ห้าเป็นสิบ สี่คูณหนึ่งได้สี่ สามคูณห้าได้สิบห้า ดังนั้นข้อนี้ตอบเศษสี่ส่วนสิบห้า หน่วยเป็นบรรยากาศ และข้อที่ครูจะให้นักเรียนทำจะเป็นข้อที่ห้านะคะ เขาจะบอกว่าปริมาณกระแสไฟฟ้าที่ไหลผ่านเส้นลวดเป็นสัดส่วนผกผันกับความต้านทาน คาดว่านักเรียนน่าจะเคยได้ยินสองคำนี้มาแล้วหรือเปล่า ความต้านทานถ้าต้านมากกระแสมันก็จะน้อย ตามลักษณะแล้ว แต่ข้อนี้เขาก็บอกมาอยู่นะลูกว่าเป็นสัดส่วนผกผันกัน เจอคำนี้นักเรียนก็ตีได้เลยว่าก็เป็นสัดส่วนผกผัน เราก็ใช้สูตรแบบผกผันนั่นเอง ก็แค่นั้น